โอ้จะกินยังไงหมดเนี่ย ทำไมมันต้องกินอย่างนี้วะว่าเมาแล้วเนี่ยเลย
ดิบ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 
สวัสดีค่ะ เจ๊กุ๊กเองจ้า
แววค่ะ และนี่คือรายการวัตถุดิบ
วัตถุดิบ
อ้าวพี่กุ๊กไม่เรามาสองคน
เราไม่ต้องการตัวหารแล้ว นะคะ เราอยากจะบอกเรื่องจริงว่าเราจะเหลือกันแค่2 คน
เราไล่พิธีกรหนึ่งคนนั้น
เราไม่ได้ไล่เชิญออก
วันนี้เราจะมารีวิวครัวซอง
แต่ที่แน่ๆตอนเนี้ย <laughs> จะกินยังไงหมดเนี่ย ก็เคยเห็นเขารีวิวร้าน2 ล้านอะไรนั่นนะ
เรามันเล่นใหญ่ใจถึง
รีวิวแม่งทีเดียวเลย12 ล้าน <laughs> ไม่ต้องถามเจ๊เท่าไหร่นะว่าร้านไหนบ้าง ภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลยถนัดเอาเลยดีกว่าเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเพราะว่า12 ชิ้นมันอาจจะลากยาวไปถึง5 โมงเย็นได้เราเริ่มจากชิ้นไหนก่อนดีทุกคน
นี่ไงตรงหน้าเลย อันนี้มาจากร้านฮาร์ลอตค่ะ
หนูขอน้ำ
ขอเหนียว อันนี้มาจากร้านฮาร์ลอตค่ะ จากเซ็นทรัลเอมบ s ซี
นี่เป็นไงคะเดี๋ยวเราชิมกันเลยนะคะ
ใช่
เอาตามความถนัดของเราอะเนาะ
ถนัดจริงๆคือ
ถือ อุ้ยมันมีไส้นะทุกคน
เอาอันนี้มีไส้เหรอ
เห็นไหมมีไส้แต่ไม่รู้ไส้อะไร
หอมมากิน จู้เข้าไปในจมูก
ความหวานไม่ค่อยมีเจอแต่ความมันเนื้อแป้งก็ยังไม่ค่อยเหนียวอาจจะเป็นเพราะเขามีไส้ก็ได้นะ
เนี่ย อันนี้ไส้ อันนี้ส่วนแป้งครัวซองคืออันนี้
นี่ไงนี่ไงหอมนะ
หอมอะ
เนี่ยไปยืนตรงเนี้ยได้กลิ่นเลย
อร่อย
ไส้อะหวานกว่าตัวขนมปัง
หรืออาจจะเป็นเพราะว่าไส้อะ
เขามีความหวาน
ใช่
มาตัดกับแป้ง
ส่วนชิ้นนี้ก็จะมาจากร้านเดียวกัน
ร้านเดียวกัน ฮาร์ลอต
แต่เขาจะไม่มีอัลมอนด์ข้างบน เนื้อแป้งอ่ะมีความนุ่ม
พี่กุ๊กดู layer ชั้นครัวซองดิ ดี
ได้เลยต่อไปจะเป็นของร้านกัปตันสควิตนะคะจะใหญ่โตกว่าชิ้นนี้นิดนึงจะเหมือน
เนอะ ใช่กัปตันสควิดนี่อยู่ที่ไหนคะ
เอ็มควอเทีย
โหห้างแต่ละห้างนะ ตัวเราไม่เข้าเมืองแต่ปากเราถึงเมืองไง
วันนี้กินสูงหน่อยนะทุกคน มันจะใหญ่ไปทีเนี้ย โอ้แค่ความหอม
หอม ได้กลิ่นเลยอะ
ยังไม่ใช่อ่ะ
เนาะเจ๊ไม่ชอบแบบนี้เหรอ
ไม่หอมเท่าตัวเนี้ยทั้งๆที่ไม่มีไส้เหมือนกันอันนี้อาจจะกรอบกว่าแต่ความหอมสู้ร้านแรกไม่ได้
กลิ่น
กรอบ
กรอบ เออใช่
ถ้าเรื่องกรอบตัวนี้
แนะนำ
เนาะต่อไปเลยแล้วกันเพื่อไม่ให้เสียเวลา
ต่อไป อันนี้จากร้านกัปตันสควิดเหมือนกัน
ร้านเมื่อกี้
แต่อันนี้จะเป็นไส้ไข่เค็ม
ไข่ เค็มไส้ไข่เค็ม
ไข่เค็ม
มาจาก พอดีมาจากต่างประเทศเลยพูดไทยไม่ค่อยชัดเจนภาษาไทยไม่ได้เลย
มาจาก ไส้ไข่เค็ม
ดีคือไส้ไข่เค็มนี่ก็คือแบบมันมากอร่อย
อ่ะดูจากความอร่อยไม่อร่อยให้ดูกินรอบสอง
ที่นี่ดี
เฮ้ยกลิ่นมันไม่คาว
หอม ใช่
ปกติมันไม่กินไข่เค็ม
มันหอมนวลนวล
ไม่เหมือนซาลาเปา มันหอมมัน
อย่างนี้เลย
อร่อยเชื่อเจ๊ถ้าสั่งนะไข่เค็ม
ไข่เค็มชื่อร้านแล้วนะคะ
ล่องกัปตันสมิธล่องเรือ
กับตันสควิด
กัปตันสควิตต่อไปค่ะ
อันนี้จากร้าน
อเมนตี้
จาก
เอ็มควอเทีย
ค่ะ
อุ้ยกรอบอยู่นะ
กว่าจะได้แป้งขนาดนี้เขาต้องแบบนวดแป้งอย่างนี้ปะ
เฮ้ยมีความหอม ได้ทั้งนุ่มทั้งเหนียวแล้วก็กรอบดี
เดี๋ยวขอชิม
อันนี้ก็มีความหอมอะ แต่มันเหนียวกว่าอันนี้
อุ้ยมันเหนียวแล้วพอกัดแล้วไปเหมือนมันสู้ฟันเด้งบึ้งบึ้ง
หนึบหนึบ หนึบ มันยืดหยุ่นอะ ผ่าน
ต่อไปอะไรนะ
จากร้านอามาทิส
ไม่ <laughs> สมาธิสโม
อะไรวะอา มาทิสโม
ใช่ปะ
อามาทิซิโม
ทิสิ
อามาทิซิโมชิ้นนี้จากร้านอามาทิซิโม
อยู่ Power King
คิงพาวเวอร์
ดูจะเล่นมุก
มึงจะไปซื้อเครื่องปริ้นหรือไงล่ะแต่เจคิดว่ามันอร่อยนะเพราะว่ามันมีไส้ลูกเกดปกติเป็นคนชอบกินลูกเกดไงเราจะชิมก่อนนะคะทุกคน
ฮันแน่จิ้มเลยลูกเกดลูกเม็ดนั้นต้องโดนเจ๊แน่นอน
นี่นะ
อุ้ยลูกเกดเยอะมากอะ
เฮ้ยไม่ใช่ลูกเกดแล้วทุกคน
มันคืออะไรครับ
มันคือช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตชิพอ่ะลอง
ได้ความขมของช็อกโกแลตเนื้อขนมปังก็ได้น้ำซอสที่เขาป้ายตัวขนมปังข้างหน้าเนี่ยมันมีกลิ่นส้มอ่ะ
กลิ่นมันเหมือนมีความไหม้อะ
มันโคตรตัดกันเลยอ่ะกับช็อกโกแลตเข้มๆข้างในแล้วก็จะมีกลิ่นเลมอนตีขึ้นจมูกอ่ะอยากให้ทุกคนได้ไปลองร้านนี้
เหรอ มาติชิโมอะไรนะ
อยู่ที่ Power King อ่ะ
King Power
อ๋อ อร่อย
ดีอ่ะ
ถาดนี้
ดีหมดเลย
ให้สองตัวเนี้ยไข่เค็มกับช็อกโกแลตเนี่ยต่อไปก็จะเป็นถาดที่สองแล้วนะคะทุกคน
ลำดับ อันนี้ original ทั้งหมดปะ
จะเป็นแบบไม่มีไส้ทั้งหมดเลย
อันนี้ มา 6 ชิ้น 6 ล้าน
ชิ้นใหญ่ก่อนเนาะ เจ๊ชอบอะไรใหญ่ๆ
นี่เหมือนของปลอมอ่ะเหมือนของเล่นอ่ะ
จากการจับแล้วน้องจะกรอบ นี่ทุกคน
เดี๋ยวอันนี้จากร้านไหนคะ
จากร้านอีลิกเคเซอร์
อยู่ที่ MRT สุขุมวิทค่ะ
กรอบ
ดู
เนื้อข้างในดูชั้น
ข้างในมันเนาะมันฟูมากอ่ะ
เขาทำได้ยังไงเนาะกรอบหอม
โห หนูเวลากินครัวซองหนูชอบดู layer มันอย่างเงี้ยดูแล้วดูมันบางๆแบบ
ไม่แล้ว ด้วยความที่หนูกินร้านนี้ประจำใช่ไหมปกติค้างคืนอะครัวซองอะแป้งมันจะแบบแฟบมันจะนิ่มใช่ไหมแต่เนี้ยมากินอีกวันนึงอะสภาพมันก็คือความกรอบมันก็ยังเหมือนเดิมอะอร่อยอร่อย
หอม
ดี
อร่อยจริงๆกรอบมากทุกคน
เนาะ
ต่อไป
เฮ้ยหนูชอบอันเนี้ยดู
เอาได้ ชิ้นนี้ก็จากร้านกงซอง
อยู่ที่สิงห์คอมเพล็กซ์
โอ
อุ้ยห้นูชอบ
ย
layer แบบอุ้ยสวยอ่ะ
รูปร่างหน้าตาดีมากเลยอะ
แววแบ่งกัน
เฮ้ยแป้งข้างในเนื้อด
กลิ่นีมีความหอมอยู่นะนี่เนื้อข้างใน
รูปร่างหน้าตาไม่เหมือนร้านอื่นนะ
ใช่
สวยกว่าเขาเลย
ต่างจากร้านอื่นมากอะ มีครัวซองหนูขนมกรุบกรอบ ว่าเยอะจริงๆกินแล้วคือ
มันอร่อยเลยแบบว่า
มันไม่สุด
ได้ไม่ได้มีความรู้มากมายเรื่องครัวซองนะคะแต่ว่าชอบกินครัวซองที่เป็นแป้งครัวซองที่แบบมันมียึกยืออยู่ข้างในอะ
ยึกยือ
แต่เนี้ยมันเรียบ
ครัวซอง
เคยกินในซาลาเปาปะซาลาเปาที่ขายคู่ปลาต้องโกะอะคือเนื้อเปาตัวนั้นข้างนอกกรอบแต่ข้างในก็จะเป็นก้อนเนื้อแป้งเลยอันนี้ก็เหมือนกัน
แต่บางคนชอบกินอย่างนี้ก็
ก็แล้วแต่
ร้านต่อไป
อันนี้ก็สวยอยู
สว่ยสีดี
ชิ้นนี้จากร้านวูบวูบลาดพร้าว
วูฟ
วูบวูบวูบแบบวูบ
<laughs> วูบไปเลยหลับ
ไม่ใช่วูบวูบจากลาดพร้าว71นะคะเนื้อแป้งมีความฟูเป็นชั้นๆร้านนี้คือแค่สูดดมนี่กลิ่นนมชัดมาก มีความนุ่มความหอมแต่รสชาติจะสู้ร้านแรกไม่ได้
มันจะแบบมีช่องมีความบางของการบดแป้งปั้นแป้งโอ้โหดีจัง
เขาต้องใช้เครื่องอะไรวะทำ
เขาใช้ที่บดขอลองชิม อุ้ยกลิ่นดี
โอ้ติดจมูกเลยกินติดจมูกเลย กินติดจมูกเลยแหละ
กลิ่นดี
หอมนม จะพังเอาเด้อโตะถ้าพูดทั้งตบไม่โดนโต๊ะไปโดนจานเข้าก็ตวัดเข้าปาก
ให้ยืนหนึ่งก่อน
ยัง
หนูให้กว่าก้อนแรก
เจ๊ยังไม่ใช่เจ๊ว่าก้อนแรกอร่อยกว่า
ก้อนสาม หนูชอบกิน
อยากจะบอกทุกคนเจ๊อยากจะบอกว่าตื้อไปหมดแล้วตอนเนี้ย
เราพักชมโฆษณากันสักครู่ค่ะ
เราชิ้นต่อไปร้านนี้จากร้านเคน
BTS ช่องนนทรีค่ะ อุ้ยดี
อร่อย
อ่ะ ดีกว่า 3ก้อน
ใช่ น่ะบอกแล้วไม่เชื่อ
อันดับหนึ่ง
ตามหาซื้อกันได้ร้านนี้อร่อย นี่ก็เป็นอีกชิ้นจากร้านอามาทิซิโมนะคะ แต่ว่าจะอยู่ที่ King Power นะคะ ไม่ใช่ Power King นะคะ ขอย้ำอีกครั้ง
อันนี้จะเป็นตัว original ของเขา
เดี๋ยวเราชิมเลยดีกว่าแย้งโอ้โห ดูความหนืด
อุ้ย
มันก็มีความนุ่มความหอมในระดับหนึ่งของครัวซองทั่วๆไปอ่ะ
แต่ดูนี่เงานะ
แต่ชอบร้านเมื่อกี้มากกว่า
อ๋อมันมีความเงา
มันเงานะ อันนี้เขาทาอะไรไม่รู้ของเขานะแต่ว่า
ชอบร้าน เคนมากกว่า
อย่างบางร้านเนี่ยอ่ะอันนี้คือแป้งล้วนๆเขาก็ไม่ได้ทาอะไรให้มันเงาเหมือนอันนี้
คือ มาชิ้นต่อไปเลยค่ะ <laughs> ดูอีกตั้ง7 ชิ้น
มันอร่อยนะอร่อยหมดเนี่ยแต่ว่า
ถ้าอร่อยไม่มีคำว่าแต่อร่อย
อันนี้จากร้าน
สุสาน
อยู่ที่
เอกมัย24 ถ้าไม่มีกล้ามแขนก็จะดึงไม่ค่อยออก
อุ้ย เหนียวมากพี่กุ๊ก
คล้ายๆร้านขายครัวซองทั่วไปเนื้อในโอเคเลย อร่อย รูปร่างอาจจะดูไม่ใหญ่โตมโหฬารเท่าไหร่
ท่าดีเลย
เนื้อนุ่ม
ดี
หอม ยังไงตะกร้านี้ก็ยืนหนึ่งอยู่ที่ร้านเคนนะคะ ต่อไปก็ถึงถาดที่แบบว่าเจ๊ปรารถนาแหละ
หนูเล็งไว้แล้วอันนี้คือไส้อะไรอ่ะ
มันเป็นครัวซองที่ข้างในอ่ะโคตรน่ากินอ่ะคือมันผ่ามาแล้วมันมีไข่ข้างในแบบเป็นสองฟอง
อุ้ยแล้วเราต้องใช้มีดป่ะ เราเปิดออฟฟิศใหม่เราก็เลยอุปกรณ์ก็เลยยังมาไม่ค่อยครบเท่าไหร่
ครัวซอง breakfast แฮมชีสจากร้านอามาซิโน่
อามาติซิโม
ชิมเลยแล้วกันเนาะ
ข้างบนนี้คืออะไรชีสใช่ไหมชีสว่ะแฮมชีส
อุ้ยมีทั้งแฮม ทั้งครัวซอง ทั้งไข่ กูเป่าทำไมเนี่ย รสชาติคล้ายๆไอ้แซนด์วิช
ครัวซอง
พริกเผาหมูหยองอ่ะ
อันนี้มันแฮมชีส
ไอ้แฮมมันอาจจะแข็งเพราะว่าเราไม่ได้เวฟใหม่ด้วย กลิ่นจะไม่เหมือนครัวซอง เพราะมันกลิ่นซอสกับไอ้นั้นมันชัดกว่า
เยอะกลิ่นซอสกับรสชาติไข่นำความแฮมชีสไปแฮมชีสตอนนี้ไม่อยู่แล้วในนี้แต่อร่อยแต่ว่าแค่ว่าเปลี่ยนชื่อค่ะไข่ซอสพิซซ่า
นำ ตัวต่อไปเลยดีกว่าบิด
บริด
ประจำที่
บิด
บริกบิก
บริกที่ฉันกินไอติมไหม
บิกตัว X อ่ะ
บิกจากที่ไหนคะ
เซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ
จากร้านบริกอุ้ยเขามีไส้
อ้าวเร็ว
นางมีไส้
เร็ว ไหลด้วยเยิ้ม น้องเยิ้ม
อุ้ยหอม อร่อย มันไม่ได้หวานมากเกินไป
บริก
หวานกำลังพอดีอ่ะ แป้งก็นุ่ม อร่อยทุกคน ไส้หอมมาก
นมฮอกไกโดเป็นไส้นมฮอกไกโด
หอม
มันนุ่มละมุนเหมือนสาวหวานๆผูกโบ
อารมณ์เซเลอร์มูนอ่ะ ไปตัวต่อไปเลยดีกว่า
อร่อย บริกวิมีแอลมอนด์มีชาเขียวปะ
บริก
บริกโอ้ยบริกมันเขายืนอยู่
แต่เขาโรยผงเขียวๆนี่คืออะไรชาเขียวเหรอชิมเลยนะคะทุกคน
ชาเขียว ค่ะ
นี่ไส้ชาเขียวปะ ตอนดมมันไม่ค่อยได้กลิ่นเท่าไหร่ แต่เวลาเคี้ยวเข้าไปแล้วชัดเลยกลิ่นชาเขียว
กิน
อร่อยเหมือนเดิมร้านนี้
ชื่อเมนูมัทฉะอัลมอนด์ ไม่ขมด้วยนะ อร่อยบริกย้ำย้ำ
ไปชิมกันได้ ร้านต่อไปค่ะ
โอ้ย หนูชอบ
วูฟ
อีกแล้วร้านบู
วูฟ
ทัฟเฟิลชีสครัวซอง
ข้างในมีชีสเหรอหรือเนี่ยชีสแล้ว
มีเห็ด อันนั้นชีสด้านในมีเห็ด
อุ้ยน่าจะมีแล้วทุกค
โอ้
น
ยเห็ดทัฟเฟิลเป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่สีดำ
กลิ่นแรงมาก
มันจะมีหมาที่ฝึกเอาไว้การดมกลิ่นหาเห็ดทรัฟเฟิลในดินมันอยู่ใต้ดิน
กลิ่นเหมือนคนมีแก๊ส
พอกลิ่นชัดมากเลยอ่ะ
ถ้าใครไม่ชอบก็คือไม่ชอบเลย
โคตรฉุนเลยอ่ะทุกคน
กลิ่นแก๊ส
ถ้าไม่ชอบก็ไม่ชอบเลยอะ หน้าหอกเลย
มาถึงหนูเลย
หน้าหอก
หนูเลย ไม่แย่
อืม
พอเอาเข้าปากแล้วกลิ่นไม่แรงเท่าตอนเราดมเพียวๆไง
อืม
<laughs> อร่อย
ค่ะ ชิ้นนี้นะคะ มาจากร้านมิคาซุกิ โอ้โหคล้ายๆฮอนด้านะ โอ้ยยังไม่มีไส้ก็คือเขาราดตัวครีมนี้แล้วล่ะกลิ่นอะไรวะกลิ่นครีมนี่เหรอ
ยูสุ orange
ออกเปรี้ยวๆอ่ะ
เปรี้ยวส้มไงเป็นผสมรสส้มไง
มันตัดเลี่ยนได้นะ
วิกลิ่นส้มมันชัดมากเลยนะ ส้มยูสุ
แต่เขาทำเป็นครีมไงเขาไม่ได้ทำเป็นน้ำซอส
เปรี้ยวตัดกับครัวซองนุ่มๆแปลกดี แล้วก็อร่อยชิ้นต่อไปชื่อ
ปารีสอะไรวะ
ปารีสมิกกี้
ปารีสมิกิ
จากร้านปารีสมิกกิอยู่ที่สุขุมวิท19ค่ะด้านบนเป็นถั่วเหรอหรืออัลมอนด์
อัลมอนด์ค่ะ
เฮ้ยมีไส้อ๋อเป็นแบบเหมือนแอลมอนด์มาบดแล้วก็ทำเป็นไส้
น่ะ
หวาน
หวานเหรอ
หวานกรอบนุ่มหอมอร่อยสายเจ๊กุ๊กเลย แต่ลิ้นเข้าไปหวานเลย
อร่อยสรุปง่ายๆคือหวานพอดี หวานกำลังดี สถานีต่อไปมิคาซุกิเหมือนกันนะคะแต่นี้
หนูรู้พี่ชอบกินอะไร เกิดอะไรอ่ะ
หนูรู้ได้ไงว่าพี่ชอบกินนะแววมันมีลูกเดียวเองอ่ะไอเราก็โตกว่าแล้วจะมากินมันก็กระไรอยู่แววไม่เป็นไรเรากินเองก็ได้
เออ อืม
อร่อยดีเดี๋ยวเราพูดถึง ทำไมมันต้องกินอย่างนี้วะ
มันหมักเหล้าไง
ก็เมาแล้วเนี่ยนะ
มันรีวิวครัวซอง
กินได้แล้วเนาะ
อ่ะช็อกโกแลตตัด
มันมีช็อกโกแลต
จะได้ตีกันเนี่ยรสชาติตีกันในปาก หวาน
หวานเข้มข้นมากเนื้อครัวซองนุ่มถ้าคนชอบความหวานแนะนำค่ะ
แต่ร้านเนี้ยมีหน้าแบบเยอะมากอะกุ๊กที่เป็นราดอย่างเงี้ย แต่ที่เคยกินแล้วที่อร่อยคือมันม่วง
เนื้อมันนุ่มหวานอร่อยค่ะ
โอ้โห the best
เดี๋ยวเรามาชิมอันนี้เลยนะคะสตรอเบอรี่โมชิ
จากร้าน
จากร้าน วูฟ
<laughs> บุ๊บบุ๊บ
<laughs> เดี๋ยวเราชิมเลยนะคะ
เขาจะมีเนื้อสตรอเบอรี่ แล้วก็ แยมสตรอเบอรี่อุ้ยข้างในมีอะไรอ่ะ
อุ้ย ชื่นใจ เจ๊ว่ามันไม่ค่อยเข้ากันเปล่าวะมันไม่ผสานกันน่ะ กินมึงว่าไง
ไอตัวกลางอ่ะมันนุ่มเว้ยมันรสชาติมันนุ่มแล้วมันเหมือนเขามา bake กับอีรสเปรี้ยวพอกัดเข้าไปมันมาตามมาทีหลังอ่ะไอตัวครีมเขาว่ามาตัดใช่ไหม
เนี่ยเราจะไม่เชื่อเลยนะว่าอร่อยจริงๆอ่ะ
เหมือนความเปรี้ยวของสตรอเบอรี่มัน
โดดไป
ก็ยังยืนยันว่าเป็น ครัวซองต์ไส้ไข่เค็มจากร้านกัปตันสมิธ
สควิต
กับซอกวิท <laughs> แล้วก็อีกร้านหนึ่งที่เจ๊ชอบก็จะเป็นร้านเคนนะคะ
อยู่ที่
BTS ช่องนนทรีที่เจ๊ได้ลองชิมก็คือ2ร้านนี้ที่อยากให้ทุกคนได้ลองไปชิมดูว่ามันจะอร่อยเหมือนอย่างที่เจ๊ได้ชิมไหมบางคนอาจจะยังไม่ได้ชิมเนาะ
ของหนูก็ชอบร้านฮาร์ลอดกับ วูฟที่ชอบนี่เป็นแป้งครัวซอง original ของเขาเลยนะไม่ได้ว่าชอบแบบมีไส้ถ้ามีไส้ชอบร้านเดียวกับพี่กุ๊กอะไข่เค็มกินแล้วอย่าลืมไปออกกำลังกายนะคะ
เอาไว้เท่านี้แล้วกันวันนี้ชิมแล้วบอกแล้วว่าร้านไหนบ้างร้านไหนรสชาติเป็นแบบไหนบ้างแต่ก็อยากให้ทุกคนได้ไปชิมกันเองเพราะว่าความชอบแต่ละคนมันไม่เหมือนกันหรือใครที่แบบว่า
อยากให้เราทำครัวซอง
ฉันอยากให้เธอรีวิวอาหารฉันมากเลยแต่ต้องยอมรับด้วยนะว่าฝีมือดีหรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่ใช่ทำมามันไม่อร่อยเจ๊ต้องมาบอกว่าอร่อยมันก็ไม่ได้เราก็จะพูดตามความจริง
คนไปซื้อตาม สำหรับวันนี้รายการ
วัตถุดิบ
วัตถุดิบขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe และ
กดกระดิ่งค่ะ
พวกเราขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ไปแววเครื่องวิ่งมาแล้ววันเนี้ย
เราต้องไปออกกำลังกายเหรอ
วิ่งแม่งยัน ตี 2แล้ว
18 ชิ้นเนี่ยออกกี่วัน
กันเลย
วัตถุดิบ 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 วัตถุดิบวัด